มีเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจะบอกเรื่องการมันคงไม่ใช่การเมืองแต่เกี่ยวข้องกับบุคคลสำคัญทางการเมือง
ฮะ อ่ะเรื่องการตรวจสอบ
แล้วคดีนี้ก็เป็นคดีที่ยาวนานมากนะคะยุคช่วงหนึ่งก็มีการขุดคุยตรวจสอบแบบละเอียดถี่ยิบทีเดียวนะคะไปถึงว่าโอ้โหนาฬิกาที่ใส่เนี่ยมีกี่เรือนราคาเท่าไหร่ยังไงเอามาจากไหนเนี่ยนะคะก็มีการขุดกันโดยเพจเพจหนึ่งชื่อว่า
อืม อืม อ่าอ่าเอามาจากไหน
ซี เอส ไอ แอล เอ คือเพจนั้นเนี่ยถือว่ามีบทบาทมากนะคะในการไปเผยแพร่ข้อความบทความหรือว่าข้อมูลต่างๆจริงเท็จนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียวเนี่ยนะคะจนกระทั่งเรื่องนี้ก็เข้าสู่การตรวจสอบของทางปปช.
อืม อืม
ทีนี้มันมีความคืบหน้า อีกมุมหนึ่งนะคะกรณีของการตรวจสอบแล้วก็การตรวจสอบเอ่อเรื่องของการตรวจสอบคดีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกรณีนาฬิกาหรูเนี่ยแหละค่ะนาฬิกาเพื่อนแหวนแม่เนี่ยนะคะที่เคยเป็นคดีที่โด่งดังเนี่ยนะคะ
อืม
คดีนี้เนี่ยมีเอ่อ The Matter นะคะ The Matter นี่เป็นสำนักข่าวออนไลน์มีการไปยื่นร้องต่อศาลปกครองกลาง
ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไปร้องกับปปช.เขาบอกว่าเขาขอข้อมูล
อืม
ทางคดีรายละเอียดทางคดีคำชี้แจงของพลเอกประวิตรเรื่องของเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาขอข้อมูลไปยังปปช.แล้วปปช.ไม่ให้
อืม
เพราะปปช.บอกว่าเอ้ยมันมีรายละเอียดละเอียดอ่อนหลายอย่างที่เขาไม่สามารถจะให้ได้ The Matter ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปยื่นร้องต่อศาลปกครองกลางล่าสุดค่ะเมื่อเมื่อวานวันซืนนะคะศาลปกครองกลางก็มีการพิพากษาคดีให้ปปช.เปิดเผยข้อมูลข่าวสารในคดีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกับสำนักข่าวในสองเรื่องด้วยกันนะคะโดย
ครับ
หนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของรายงานสรุปผลการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งคณะทำงานรวบรวมเสนอต่อที่ประชุมปปช.ในวันที่มีมติเกี่ยวกับคดีนี้รวมถึงเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องสองก็คือคำชี้แจงของพลเอกประวิตรที่ยื่นต่อปปช.ในคดีนี้รวมสี่ครั้งด้วยกันโดยศาลบอกว่าให้มีการปกปิดข้อมูลลักษณะเฉพาะของบุคคลและให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารดังกล่าวในสิบห้าวันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุดนะคะโดยศาลให้เหตุผลว่าการเปิดเผยข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสและตรวจสอบได้ในการทำงานขององค์กรอิสระนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยศาลก็บอกว่า
อืม
ในรายละเอียดของคดีมันจะมีรายละเอียดของพยานที่เป็นบุคคลหรือองค์กรหรือใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยการเปิดเผยมันเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนที่ต้องพิจารณาให้ดี
อืม ครับ
นะคะ
คือคือบ้านเราเนี่ยมีพระราชบัญญัติ
ข้อมูลข่าวสาร
ข้อมูลข่าวสารของทางราชการนะครับซึ่งหลักของพรบนี่คือ
ค่ะ
เปิดเผยเป็นหลักนะปกปิดเป็นข้อยกเว้นข้อยกเว้นก็จะมีเกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องเกี่ยวกับที่เมื่อกี้คุณนยาบอกอ่ะเรื่องที่มันไปพาดพิงบุคคลอื่นหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ